พายเรือที่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ แต่ลองดูว่าเอฟเฟกต์ของจรวดเนี่ยสามารถวิ่งได้ไหมนะครับเมื่อก่อนมหาลัยนครพนมเคยทำนะครับจรวดสามารถวิ่งวิ่งได้นะครับ แต่ต้องดูเอฟเฟกต์ของ อำเภอ นาแกนะครับว่าจะจรวดมันจะวิ่งได้ไหมนะครับ ตอนนี้ไม้พาย เริ่มเคลื่อนไหวครับไม้พายเคลื่อนไหวได้นะครับถ้าพี่น้องสังเกตว่าตอนนี้คือมีคนนั่งพายเรือนะครับ แล้วก็มี พระธาตุพนมนะครับ โอ้ไม่ใช่นะขอโทษนะครับเป็นพระธาตุของอำเภอนาแกนะครับ ไปพูดถึงนะ สวยงามมากนะครับ พระธาตุสีคูณเนาะพระธาตุสีคูณโทษนะครับให้ข้อมูลผิดนิดหนึ่ง ดูว่า ตอนนี้นะครับถ้าดูก็คือทหารนะครับปกป้อง